รับรับไปเอาต่อต่อต่อ
เอา เอา
ต่อต่อ
แงนข้อขึ้นลูกแงนข้อขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยต่อต่อเออต้นต่อต้น
แงนเออ ไปไปไป แงนแงน
แตงโมแตงโม เฮ้ยต่อต่อแตงโมแตงโมรับแตงโม
หอดใส่บนนอนนี่เนาะ
ไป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 โพสได้ไหมโพสรับได้ไหม
โอ้ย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 
โพสโพสพี่เหนียวได้ไหมพี่เหนียว
เออตกแล้ว
เฮ้ยเริ่มใหม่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  เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอา ดันไปต่อพี่วรชัย
เริ่มใหม่เร็ว
เอ๊บเอ๊บ ไปได้เอาต่อ เอาได้ไหมพี่เหนียวได้ไหมพี่เหนียวหลุดหลุดเริ่มใหม่เริ่มใหม่ พี่บอยพี่บอยต่อพี่บอยต่อ ไปไปเติ้ลเติ้ลรับเติ้ลรับ
ผู้ใดอยากแล้วเร็วกัดเลิกๆหลอดมันจังแข็ง
เริ่มเริ่ม เริ่มเตโมรับเตโมรับเตโมรับเอาโพสต่อโพสโพสแย่เข้าแย่เข้าโพสแย่แย่เออเอาเอาต่อต่อไป
เออเออนั่นละนั่นละ เออ เดี๋ยวเลยเป็นสีเออ
ไป
เออ
ไป ไปไปไป ไป ไป ไปไป ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอากลุ่มนี้ใกล้แล้ว
เอ้ย กัดหลอดเลิกๆกัดหลอดเลิก
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วสามคนสามคนสามคนไปไป ไปเบิ้ลเบิ้ล
กัดกัดหลอดเลิกๆเออเออเออ
เบิ้ลทำไมเบิ้ลเขาแล้วเบิ้ลเขาแล้ว เอาต่อต่ออีกแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
เออ กัดหลอดเลิกๆกัดหลอดเลิกๆเออกัด
แจ๊บ เร็ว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 เอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว โอ้โหชนะจ้า
ทุกคนตอนนี้บอสสนับสนุนมา สองพัน บา
สองพันบาทครั
ท
บ ตอนนี้หมู่หกและก็หมู่สามต้องชิงชนะเลิศในเกมนี้
สาม โอ้โห บอสมาเกมนี้มวนผู้ใดชนะบอสเสียพันหนึ่งเลยเกมนี้
เออ
โอ้ เกมนี้ผู้ใดเหลือไพ่ก่อน
หมู่สามแล้วก็หมู่หก
หมู่สามกับหมู่หก อ่ะหมู่ที่เหลือนั่งลง
เอานางไปดิรอบชิงมาผ่ากันเลยมาผ่ากันเลย
รอบชิงชนะเลิศ
มาผ่ากันเลยหมู่หกมาพี่หมู่หกมาพี่มาตรงกลางหมู่หกมา
หมู่สามขยับมานี่แล้วก็หมู่หกขยับมา
มาหมู่สามขยับนิดนึง มาหมู่หกมาเขามาเบอร์ซอยกันเบอร์ซอยกัน จะผ่าหมู่สามหรือผ่าหมู่หก
เสียงของว่ามี่แล้วตอนนี้ ฟ้าชิงมูลค่าหนึ่งพันบาทจากบอสโจ
รอบชิงนะครับรอบชิง รอบชิงเอาพร้อมไปพร้อมไป พร้อมไป ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เริ่มไป
ไปไปคนใช้แล้วคนใช้แล้วไปไปคนที่สามแล้วคนที่สามได้ไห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 มเอาไปต่อ
เร็วเร็วเร็ว เออเออเออ ไปเร็วเร็วคนที่สามแล้วเว้ ย กัดเลิกๆถ้าผู้ใดอยากชนะกัดเลิกๆกัดเลิกๆจับกันใกล้ๆโอนเข้ามาเลยมาจับต่อเลยมาจับที่ไก่เร็ว
ต่อ ไปต่อไปต่อ เอาไปต่อพี่บอยต่อพี่บอยต่อพี่บอยต่อหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทเปิ้ลไปต่อเปิ้ลไปต่อแตงโมแตงโม
จับต่อเลยจับต่อเลย อ่า อ่า
แตงโม
อ่า
แตงโมแตงโม
อ่าจับต่อเลย
แตงโม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไป ยอดลงโอเคไปคนต่อไป
เออโพสโพสต่อโพสส่งต่อโพสส่งต่อโพสส่งต่อไป
โอ้ย เริ่มใหม่เร็วเริ่มใหม่เร็ว
ไปไปเร็ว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 ไปไปเร็วได้ไหมได้ไหม ได้พันไปแล้วได้พัน
เร็ว ไปไปเริ่มใหม่เร็วโอ้ยทำก็ไปเร็วแต่คนนั้น
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสามคนอีกสามคนสามคนห้ามจับห้ามจับห้ามจับ
ไปเชื่อ ไปเร็วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เร็วเร็ว ไป ไป ไปเร็วไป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 
สามออมออมต่อไปออมต่อไปไปแล้วคนที่สองไปแล้วคนที่สามคนที่สี่ไปคนที่ห้าคนที่ห้าคนที่หก
ไปไปต่อ ไป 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 ไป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 ต่อไปต่อเสียบเสียบเสียบลูกเสียบเสียบเขาเออเขา
เอาไหม
ไปพี่อ้อยต่ออ้อยอ้อยเสียบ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 หยุดหยุดหยุดเอาแล้วไป
กัดเลิกเลิกกัดหลอดเลิกเลิก กัดหลอด กัดหลอดเข้าไปเลิกเลิกกัดหลอดเข้าไปเลิกเลิก กัดหลอดเข้าไปเลิกเลิกเม่มปากขึ้นเออนั่นละนั่นละซุปอ้อยเออเลิก
เริ่ม ไปไปต่อไปต่อ
กัดหลอดเลิกเลิกกัดหลอดเลิกเลิก
ไปไป ไปไป
ไป ไป
ไป
เอาไปเสียบเม่มปากขึ้นกัดหลอดเลิกเลิก
เออ
หมูหนึ่งผ่านไปหมูสองผ่านมาคู่สามผ่านไปหมูสี่ผ่านไปเริ่มไปเลยเริ่มไปเลยแซงแล้วแซงซ้ายแล้วผู้ใดแซงขวาผู้ใดแซงซ้ายผู้ใดแซงขวาแซงซ้ายแซงขวา
ไปไป เปิ้ลเปิ้ลเสียบเปิ้ลเปิ้ลเสียบเปิ้ลเสียบแตงโม แตงโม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  แตงโมเสียบโพสโพสโพสเสียบโพสโพสเสียบมีไหมมีไหม
หมูสามผ่านไปแล้วหมูสามผ่านไปคนที่สี่หมูสามคนที่ห้าหมูสามคนที่หกหมูสามผ่านไปแล้วหมูหกเลยหมูสองหมูสามหมูสามคนสี่หมูสามคนห้าหมูสามคนหก
ต่อ ไปไป ไปไปเสียบ ไป ไปไปไป
ไป แซงซ้ายแล้วแซงขวาแล้วหมูสามแซงขวาแซงซ้าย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 ไปไป
ไป เสียบเสียบไว้ เสียบไปเลย ไอ้สองคนสองคนสองคนใครสองคนเอาใกล้แล้วใกล้แล้วขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม เร็วเร็วเร็ว ไปไป
เข้าเส้นชัย
เราได้ โอ้มวนปีนี้มวนแห้ง
เดี๋ยว
ผู้ใดชนะพี่วัด
ฉันคือเมียก็สูสูกลุ่มที่สามชนะครับเต
โอ้
ง
รับไป
บอสโจมามอบเงินรางวัลหน่อยคร
หนึ่งพันคะแนนัค่ะ
บ โอ้ย
หมู่สามกลุ่มพี่อมแอมค่ะหนึ่งพันคะแนนค่ะ
กลุ่มที่สามครับเตง
มาค่ะเดี๋ยวรับรางวัลแล้วนะคะเกมต่อไป
เกมต่อไปมีมูลค่า
ห้าบาท
ห้าร้อยบาท
โยกกับที่ค่ะ เอามวนกันเด้อมวนกันมวนกันเอาเขาโก้พี่เขาโก้เขาโก้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราเหลือสองเกม เกมนี้ครูอธิบาย
อ่า กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนี่จากคนกลุ่มละสิบหกป่ะค่ะกลุ่มละสิบหกปอ ฮะ สิบห้า กลุ่มไหนมีสิบหกยกมือคืน
กลุ่มไหนมีสิบหกยกมือ
ยกมือยกมือ
นอกนั้นสิบห้าหมดเลยใช่ไหม
เมนบอ
อันนั้นสิบสี่
เอา
อิลิติ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่กลุ่มสิบหกแบ่งไปกลุ่มหนึ่งคนหนึ่ง
เอาไปเลยเพื่อจะไปไปผู้นึง
ไอเอกประโยไอฮอดีกับประโย อันนี้สิบห้าใครสิบหกเมื่อกี้ใครสิบหกบ้าง
กลุ่มหนึ่งเป็นบอ อันนี้สิบเท่าไหร่ สิบสี่กลุ่มสองเท่าไหร่ กลุ่มเป็นต้นเท่าไหร่ สิบห้า
กลุ่มนี้เท่าไหร่ สิบหกคนสุดท้ายเป็นโน่นกลุ่มหนึ่งเลยไป
ไปเออ
เออสิบห้าสิบห้าสิบห้ากลุ่มนี้เท่าไหร่
สิบห้า
ม่วนจอยมาก
นับจะคน กลุ่มนั้น กลุ่มหนึ่งเท่าไหร่ เอา สิบสี่สองบา
เอากลุ่มไหนกลุ่มไหนสิบห้าเอาออกผู้หนึ่ง
เสียสละให้เพื่อน
เออเสียสละผู้หนึ่งเฉพาะเกมนี้เออเอามา
เอออ่ะ เสียสละกลุ่มนั้นหนึ่งคน
อ่ะครบแล้วเนาะแล้วมาที่นี่
พอจะคน
เอาเก้าอี้มาที่นี่แล้วทุกคนถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป
ถอยออกไปพูนมีเส้นอ่ะนะเส้นก็ท้ายนะ
เสร็จพอดีเสร็จพอดีเสร็จพอดี
อ่า เส้นเส้นโน่นไปหลังเส้นเลยโอเค
เสร็จพอดี อ่ะพี่เบิร์ดเท่าไหร่อีก
เป็นหก
พี่โค้งแล้วก็แม่นะครับไอ้ขอเก้าอี้เนี่ยหกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วเอามานั่งอยู่เทียเนี่ย
หก
นาน นาน หกตัวไอ้
ได้แล้วมาผิดแบ่งแบ่งหกกลุ่มเลยเหมือนเดิมเมื่อกี้เลยนะ
อะไรขึ้นไปอีกอะไรขึ้นไปอีกหน่อยนึงโอเคครับ
และอีกสองเกมนะคร
ขยับก่อนข้างหน้าเลยนะ
หกหก
ับ
พอดีครับพอดี
หกตัวหกตัวแล้วก็นั่งลงเลย
เกมละห้า
โอเค
นั่งลง
ร้อย
โอเค
เราต้องชนะนะ
โอเคเยอะมากเยอะมาก
เอาไปสูงๆเนี่ยเอาไปสูงๆอีกหน่อยนึง
ขนมจีบวันนี้
พอดีไม่โดน
ซ้ายอีกโอเค
โอเค
เอออันนี้โอเคพอเลย
ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ช่องนุ๊กเกอร์ลำเพลินโชว์
กติกาคือ
ใครก็ได้เรียน
Official ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปต่อไปให้
กติกา
นะครับบ๊ายบาย
เอาพวกเจ้าไปเอาลูกโป่งไปเพื่อน